นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องชุมชนของเรา เราอยู่หมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านบ้าน
ห้วยอ้อยนะคะ อยู่อำเภออะไรคะ
ร้องกวาง
อยู่อำเภอร้องกวางอ่าแล้วนักเรียนคิดว่าเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยมีกี่ภูมิภาคคะ
แปด
อ่ะแปดยังไม่ใช่ค่ะ
หก
อ่ะหกอ่ามีมีภาคอะไรบ้างคะ ภาคเหนือ
ภาคกลาง
ภาคกลาง
ภาคใต้
ภาคใต้
ภาคอีสาน
ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออ่ะภาคอะไรอีก
ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวัน
ต
ตก รวมแล้วเป็น
หก
หกนะคะ แต่เราเนี่ยอยู่ภาคอะไรคะ
ภาคเหนือ
ภาคเหนืออ่านักเรียนว่าภาคเหนือมีกี่อำเภอ
แปด
แปดอ่าใครใครว่านอกเหนือจากแปดบ้างอ่าไม่มีอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะอ่ามีแปดจริงไหมอ่ามีอำเภออะไรบ้าง
สอง
อำเภอสองอำเภอ
ร้องกวา
ร้องกวาง
อำเภอ
อำเภอหนองม่วงไข่อำเภอเมืองแพร่อำเภอ
สูง
สูงเม่นอำเภอ
ล
ลองอำเภอเด่นชัย แล้วก็อำเภอ
วัง
วังชิ้นอ่าจะถามว่าในห้องเนี่ยใครอยู่อำเภอเมืองบ้าง มีไหมมีนักเรียนอาศัยอยู่อำเภอเมืองมีไหมคะอ่าไม่มีอำเภอร้องกวางมีไหมคะอ่าอำเภอเมือง ไม่มีสักคนอำเภออำเภอร้องกวางอ่ะใครอยู่อำเภอร้องกวาง ยกมือขึ้นค่ะ ร้องกวางอ่ะนักเรียนช่วยกันนับสิคะมีกี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ามีห้าคนอ่าเก่งมากอ่าสรุปแล้ว เราอยู่อำเภออะไรกันคะอำเภอร้องกวางนะคะอ่าอำเภอร้องกวางอ่าอำเภอร้องกวางเนี่ยติดกับจังหวัดอะไรคะ
น่าน
ติดกับจังหวัดน่านอ่าแล้วอำเภอหนองม่วงไข่เนี่ยอยู่ทางไหนของอำเภอเมืองแพร่คะ อำเภอหนองมะไข่อยู่ทางไหนของอำเภอเมืองแพร่ทาง ทาง
ซ้าย
ขวา ของอำเภอเมืองแพร่นะคะอ่า จังหวัดแพร่เนี่ย จะมี จังหวัดอื่นๆที่ติดกับจังหวัดแพร่อ่ะอย่างเช่นอำเภอร้องกวางที่เราอยู่เนี่ยจะติดกับจังหวัด
น่าน
น่านอ่า ถ้าเป็นจังหวัดลำปางติดกับอำเภออะไรคะ
รอ
อำเภอ
อำเภอลอง ถ้าเป็นจังหวัดสุโขทัยติดกับอำเภอ
วังชิ
วังชิ้น
น
วังชิ้น ถ้าเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์ติดกับอำเภอ
เด่นชั
เดช
เด่นชัยใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยนะคะ
ย
อ่ะต่อไปเราจะมาดูว่า จังหวัดแพร่ของเราเนี่ยจะมี สถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง อ่ะนักเรียนรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างในจังหวัดแพร่
บ่อน้ำพุร้อน
อ่ะบ่อบ่อน้ำพุร้อนอยู่ที่อะไรคะ อยู่อะไรคะ อยู่อำเภออะไรรู้ไหม
เมืองแพร่
อ่ะเอาน้ำพุร้อนที่เราไปเที่ยว ทัศนศึกษาคราวแล้วอยู่อำเภออะไร
เมืองแพร่
อ่ะเมืองแพร่เหรอ
เมือง
อำเภอรองอำเภอวัง
ไม่ใช่ค่ะ
อำเภอเมือง
ชิ้น
อำเภอ
หนองไข่
อำเภออะไรเอ่ยที่เราไปเที่ยว
อำเภอเมือง
วังชิ้นเหรอ
บ่อน้ำพุร้อนที่เราไปเที่ยวอำเภออะไรเอ่ยใครรู้บ้าง
น้องกวาง
อ่ะ ลองลองเดามาก่อนที่เราไป
เมืองแพร่
เขาพานักเรียนไปขายนักเรียนจะรู้ไหมว่าเราอยู่อำเภออะไรเนี่ยฮะรู้ไหม รู้ไหมคะ ไม่รู้อันนี้เราไปวันนั้น ทั้งโรงเรียนเลยไปที่ไหนคะ บ่อน้ำพุร้อนแม่
จอ
จอกอำเภอ วังชิ้น
เมือง
อ่ะอันส่วนอันนี้คือ
แพะเมืองผี
แพร่เมืองผี
อ่าแพะเมืองผีอยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองแพร่
อำเภอเมืองแพร่อยู่บ้านน้ำชำใช่ไหมคะอันนี้พระธาตุอะไรประจำจังหวัดแพร่เนี่ย
พระธาตุช่อแฮ
พระธาตุช่อแฮอยู่อำเภอ อำเภอ
อำเภอ
อำเภอสอง
อำเภอสอง
อำเภอ
ป่าโถใครยกพระธาตุช่อแฮไปไว้อำเภอสองเนี่ย นะ อยู่อำเภอเมืองแพร่นะคะใครเคยไปเที่ยวบ้างพระธาตุช่อแฮ พระธาตุประจำปีอะไรคะ มีรูปอะไรอยู่ที่บันได เสือพระธาตุประจำปี ปีขานนะคะ อ่ะต่อไป อะไรคะ อืม ใครเดาได้บ้าง สถานที่ไหนเนี่ย
อืม
อ่าอันนี้คือ คืออะไรคะ
น้ำตก
น้ำตกอะไร
น้ำตก
แก่งเสือเต้น อยู่ที่อำเภอ อำเภออะไร
อำเภอ หนองม่วงไข่
อำเภออะไรคะ
หนองม่วงไข่
ไม่น้องมะไข่ยังไม่ถูกค่ะ
เด่นชัย
เด่นชัยก็ยังไม่ถูกค่ะ
เมืองแพร่
ไม่ถูกค่ะ
วังชิ้น
สูง
ทุกจะตอบทุกอำเภอไม่ได้นะคะอำเภออะไรเอ่ย
สูงเม่น
ไม่ใช่ค่ะอำเภอสองนะคะ อ่าแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่า เนี่ย แต่ละอำเภอมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง อย่างเช่นอำเภอสองจะมีอะไรคะ แก่งเสือเต้น อุทยานแห่งชาติแม่ยมนะคะ แล้วก็พระธาตุพระลอ เคยไปไหมพระธาตุพระลอ
ไม่เคย
เอ้ยยังไม่เคยไป ส่วนอำเภอร้องกวางของเราเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวคือน้ำตก ห้วยโรง อยู่ทางนู้น ทางไปจังหวัดน่านนะคะ อ่าแล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำแม่ถางอยู่ตรงไหนคะ ทางไปไหน ก่อนจะขึ้นมาบ้านเราใช่ไหมคะ จะมีทางแยกแล้วก็ไปเลี้ยวไปทางขวามือ ใครเคยไปใครยังไม่เคยไปบ้างอ่างแม่ถาง เขาจะมีล่องแพ มีล่องแพที่ในอ่าง กินข้าวชมวิวอะไรพวกเนี้ย ลองไป เดี๋ยวใครว่างๆชวนผู้ปกครองไป แต่ก่อนนี่เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ดังมากเลยนะคะ เนี่ยอ่างเก็บน้ำแม่ถางเขาจะมาเล่นน้ำกันเป็นหมู่คณะ แต่น้ำมันเป็นในอ่าง เราไม่ใส่เสื้อชูชีพได้ไหม ไม่ได้เป็นไงคะ
จมน้
จมน้ำตายเลยนะคะ ไม่ได้มันลึกมากนะคะ ถ้าไปต้องไปกับใครผู้ปกครองนะคะอ่าแล้วมีพระธาตุอะไรคะ
ำ
ที่
แจ
อ่าพระธาตุปูแจ
ปูแจ
นะคะ ที่เรียนไปรำกันนะคะอ่าส่วนอำเภอหนองม่วงไข่ก็จะมีอะไรคะ
ไม่เห็น
อำเภอหนองม่วงไข่มีอะไรเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยว
หนูมองไม่เห็นเลย
นะ หนูมองไม่เห็นเลยอาจแจกใบความรู้แต่ละกลุ่ม
ดูไม่ดีอันนี้มันเป็นคนเดียวเลย
อ่าดูสิ
เออ
มันชื่ออะไรถ้ำอะไรเนี่ย
มองไม่เห็นเลยอะ
ถ้ำอะไร
ถ้ำ
ถ้ำจำทำอะไร
ถ้ำอะไรปูไม่รู้อ่ะ
ถ้ำจำ
สุดท้าย
อ่ะถ้ำอะไร
จำปูหรือเปล่า
ถ้ำ
เออ
จำปูหรือจำปู
คำสุดท้ายมันเป็นคำว่าปูอ่ะ
อ่ะต่อไปอำเภอเมือง อำเภอเมืองมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างอ่ะลองดูในใบความรู้ลูก
หลายที่อ่ะ
อ่าน้ำตกแม่แค
แม่มา
ม อ่ามีอะไรอีกคะลองดูในใบความรู้แต่ละกลุ่มถ้าใครมองไม่เห็น
อุทยาน
อุวนอุทยาน
แพะ
แพะเมืองผี
พระธาตุ
พระธาตุจอมแจ้งอยู่ทางบ้านครูเลยนะคะใกล้ๆบ้านเลยอ่าแล้วก็พระธาตุ
น้ำตก
ช่อแฮ นะคะอ่าส่วนอำเภอสูงเม่น
น้ำตก
บ้านครูเด อ่าจะมีอะไรคะอ่างเก็บน้ำแม่มาน
หนังสือน้ำไม่มา
ไม่
ใครเคยไปบ้าง อ่างเก็บน้ำแม่มานมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ อ่า
หมดแล้วครับ
หมดแล้วค่ะอ่าต่อไปอำเภออำเภอลองจะมีอะไรคะ อำเภอลอง
อุทยานแห่งชาติ
อ่า อำเภอลองเนี่ยตรงนี้ค่ะ เนี่ย พื้นที่สีแดงเนี่ย
อุทยานแห่ง
อุทยานแห่งชาติดอยผากอง
ชาติ
แก่งหลวงแก่งหลวงนี่เขาไปทำอะไรกันแก่งหลวง ไปล่องแพใครอยากไปล่องแพก็ไปเที่ยวที่แก่งหลวงนะคะ อ่าส่วนอำเภอเด่นชัยเราไปเที่ยววัดอะไรเอ่ยวันที่ผ่านมา วัดพระธาตุ
วัดพระ
สุโธน
สุโธน
ธาตุ
มงคล
มงคลคีรีนะคะ
ที่สามสามัคคี
เออสามัคคีธรรมอยู่อำเภอสีเขียวอำเภออะไรคะสีเขียว
อำเภอ
เด่น
ชัย
เด่นชัยอ่าต่อไป อำเภอสุดท้ายก็จะเป็นอำเภอ
วังชิ้น
วังชิ้น บ่อน้ำพุ
บ่อน้ำร้อน
ผู้ร้อนแม่
ร้อนแม่
แม่จอก
จอก
จอกอ่าใครไปกินไข่ต้มบ้างวันนั้นเอออร่อยไหมคะ อ่ามันจะมีลักษณะยังไง บ่อน้ำพุร้อนมีกลิ่นไหม
อืม
มีกลิ่นเหมือนกำมะถันเนาะ แต่เวลาเราไปต้มไข่ไข่อร่อยไหมคะที่เราต้มไข่มัน จะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่เนาะอ่า ก็จะเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะคะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วครูจะให้ทำงานกลุ่ม กิจกรรมกลุ่มให้เรียนเขียน Mind Map สถานที่สำคัญแหล่งท่องเที่ยวหรือแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับจังหวัดแพร่ เขียนยังไงดูไหม อ่าตรงกลางใช่ไหมคะอ่าขออนุญาตเอาตรงนี้ออกก่อน ตรงกลางเราก็เขียนว่าอะไรคะ สถานอะไรคะ
นี่เราจังหวัด
สถาน ที่ ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรคะ เราเราอยู่จังหวัดอะไร ท่องท่องเที่ยว
จังหวัด ร้อง
ท่องเที่ยวจังหวัดล่องกวางเหรอ ท่องเที่ยวอะไรคะ
แพร่
ท่องเที่ยวจังหวัด
แพร่แพร่
จังหวัดแพร่ ขีดไปอย่างนี้ เขียนยาวๆก็ได้เพราะนักเรียนกระดาษใหญ่อยู่นะคะ อ่า มันต้องมีกี่อำเภอก่อน เราแยกออกไปกี่อำเภอคะ เนี่ยตะกี้ถามไปเพิ่งถามไปเลย กี่อำเภอจังหวัดแพร่
แหล่
แปดอำเภอเราก็ต้องแยกออกไปแปดอัน
ยาว
แปดอ่าแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ ขีดมีอย่างเช่นอำเภอก็ออ่างจุดนะคะอำเภอ เมืองแพร่ สมมุตินะคะอำเภอเมืองแพร่ อ่ะแล้วก็โยงออกไปว่าอำเภอเมืองแพร่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเข้าใจไหมคะ อ่ะให้เวลาทำ กี่นาทีดี อ่ะให้เวลาทำ สิบห้านาทีอ่ะลงมือทำ เขียนตรงกลางตรงนี้ค่ะ เขียนตรงกลางตรงนี้อืมนั่นแหละถูกแล้วค่ะ อ่ะช่วยกันดูว่ามีที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง
มีเออชอบ
เราเออเราเขียนก่อนสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดแพร่
บอกไม่
ถ้ากลุ่มไหนเสร็จก็วาดภาพตกแต่งได้นะคะ เขียนอำเภอก่อนค่ะอำเภออะไรบ้าง
อำเภออะไร
เขียนเนี่ยโยงมาจากอจุดอืม
ก็เขียนนอ
อืมอำเภอไหนขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ อะไรความรู้ไหมช่วยเพื่อนดู
เขียนน้อง
โยงค่ะ เขียนเลยค่ะ โยงมา กี่อันจังหวัดแพร่มีกี่อำเภอ อ่ะแปดก็ต้องมีเส้นนี้แปดอันค่ะ เขียนข้างบนด้วยก็ได้ อ่ะเขียนเลยค่ะมีอำเภออะไรบ้าง เขียนชื่ออำเภอแต่ละอำเภอ แล้วก็เขียนสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอนั้นอย่างเช่นอำเภอเมืองแพร่ก็ วัดอะไรนะคะ วัด จอม แจ้ง เนี่ย โยงไปว่า อำเภอเมืองแพร่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง ค่ะ ใช่ค่ะ อำเภออะไรนะอำเภออะไร อ่านกลุ่ม เอาดีใกล้จะเสร็จแล้ว ดู อ่ะ เขียนตัวโตเดี๋ยวไปอย่างนี้ เขียนข้างบนก็ได้ อ่ะกด